สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี ทุกทุกคนค่ะ มื้อนี้ป้ากะสิมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ เล่าความฝัน กับฝันเห็นคุณยายแล้วค่ะ เป็นหยังคือฝันเห็นแต่คุณยายแต่สันนี่ เมื่อเลขคุณยายสิเข้าอีกบ่ ค่ะ ฝันว่าคือจังอยู่ร่วมกันอยู่ อยู่ร่วมกันเมิดพี่เมิดน้องนะคะ มีอ้ายมีเอื้อย ค่ะ อยู่นำกันเมิด คือจังอยู่ นานี่ล่ะคือจังอยู่นานี่ค่ะ อืม โดดยายยายโดดว่า อันพ่อพ่อสูน่ะ หนีไปเอาเมียใหม่น่ะได้สามสิบปีแล้วว่าซั่น แม่นสิบอกหวยบอกรึจั่งใดก็บ่จักค่ะ อันแม่สูน่ะไปเอาอันเมียใหม่อันได้อัน ได้สามสิบปีแล้วอยู่พู้นอยู่ทางสกลพู้นว่าซั่น แต่ว่าตาน่ะตาน่ะเสียเสียก่อนยายน่ะ โดนอยู่ค่ะ ตาเสียตั้งแต่อายุห้าสิบห้าสิบ ต้นๆนะคะบ่ยังบ่ถึงหกสิบอะค่ะ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆเกือบหกสิบละตาตาย แบบ ก็เลยว่า เดี๋ยวว่าซั่น ป้าก็เลยว่า อันได้รถคันใหม่มาก่อนเถอะว่าซั่นสิไปนำลากคอมาให้ว่าซั่นสิไปสิไปนำลากคอมาว่าซั่นป้าว่าจั่งซี้ อืม สิไปนำลากพ่อมาว่าซั่นมาจากเมียใหม่พ่อว่าซั่น <laughs> ยาย ยายก็หัวยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ว่าป้าสิไปเอาอั่น พ่อขึ้นมาอ่าสิไปลากพ่อขึ้นมาว่าซั่น ยายยายก็ยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ สิเป็นสิเป็นอิหยังบ่ค่ะ อันไปเอาเมียใหม่ได้หกโอ้ได้สามสิบปีแล้วว่าซั่น สิมาออกอีกบ่สามสิบน่ะสามศูนย์น่ะ สามศูนย์หรือศูนย์สามนี่ เลขคุณพิธาน่ะ สิมาออกอีกบ่คือวุ่นคือวายกันแท้ วุ่นวายกันปานนี้ออกอีกก็ได้เดะเนาะ เฮาเฮาอย่าเผลอค่ะ แต่ว่ารถป้าก็มีค่ะ รถป้าทะเบียนป้าก็รถ คันเขียวเหนียวซับนี่ค่ะ สามเจ็ดศูนย์ห้านะคะ มันก็มีมีตีเป็นสามโตก็ได้งวดที่มันออกห้าสามศูนย์มันก็กัดกับสามโตแตกค่ะ มันมีเลขสี่โตค่ะ ก็ เว้าเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ งวดบางหนึ่งหันการเอาไปแก่ เอาไปแก่หน่อไม้ที่ยายบอกไปอ่ะไปหาหน่อไม้นะคะ เอาไปแก่เอาหน่อไม้ มันก็ออกหัวท้ายนะคะ ออกหัวท้าย สามสามห้าห้าสามนะคะ ก็ออกออกอยู่ออกหลายงวดต่อมาแล้วสามงวดต่อกันแล้วค่ะงวดที่สี่นี่สิมีอีกอยู่บ่ ก็สิออกโพดออกเลียแท้ป้าว่า แต่ว่ายายนี่สำคัญช่วงเข้าพรรษานี่ค่ะ สำคัญปีที่แล้วหมด จนว่าออกพรรษาจนว่าเลยปีใหม่ไปพุ่นค่ะ ค่อย จนช่วงสงกรานต์ค่อยหยุดค่ะ แต่เข้ามาตลอดค่ะหลุดก็หลุดแค่งวดเดียวงวดสองมาก็มาอีกคือเก่าค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ ถ้าผู้ใด อยากตามป้าก็ตามได้ค่ะ คันตามป้ามันก็สิคันมีเลขหลายตัวเนี่ยคันไปตามของผู้อื่นนำมันก็ มันก็บ่ไหวถ้าสิตามแต่ของป้านี่ก็คือพอสู้ไหวอยู่ค่ะ พอสู้ไหวอยู่เฮาก็อย่า อย่าหมกมุ่นมันหลายเกินไปอย่าหวังว่าสิเอารวยทีเดียวก็เอากระจายไปก็ได้ค่ะ กระจายไปพอได้ฟังนำหมู่ก็ เฮ็ดจั่งซั้นก็คือได้ค่ะ อืม ค่ะเลขของคุณยายที่ที่ลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เลขคุณยายที่ลงให้แล้วซ้ำอีกทีนึงค่ะนี่ค่ะแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะมันก็ทะเบียนรถมันก็มีคือกันสามเจ็ดศูนย์ห้านะคะ นี่มันก็มีอยู่อันป้าก็สิบ่ตัดดอกก็คือ คือเลขตัวเก่าแต่ว่าคนมีโชคเพิ่นไปเอาลงอีกหยังนะบุนี่ แปดสองสองแปดอิหยังของเพิ่นเอาไปลงอีกค่ะ ก็ เบิ่งแนมกันไปค่ะ เบิ่งหาคุณยายมาให้อีกค่ะ ก็คือ แนมแนมเบิ่งค่ะ ค่ะคันมีความฝันก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีความฝันถ้าบ่มีก็บ่เล่าค่ะ ค่ะ ผู้ใด ผู้ใดอันมาออกอันโซลาร์เซลล์ซอยป้าน่ะก็คือ ก็คือโซลาร์เซลล์มาเมื่อมากำลังมาค่ะ อ่ากำลังมาสิบดวงค่ะ กำลังมาค่ะเฮาก็ มาแล้วก็สิได้ถวายพระอาจารย์ ก็ ก็สิได้นัดเพิ่นมื้อถวายค่ะก็สิเลี้ยงเพลเพิ่นนำค่ะ ผู้ใด สนใจเลี้ยงเพลนำก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะบ่เป็นหยังค่ะผู้ละห้าละสิบก็เลี้ยงเพลค่ะ พระห้ารูปค่ะ เดี๋ยวนี้ว่าสิคิดว่าสิเอาหมูกระทะ ให้ตั้งวงกันโลดค่ะ เพื่อเพื่อเพิ่นก็บ่ค่อยได้ฉันเนาะเพิ่นบ่ได้ค่อยได้ฉันอันอาหารหมู่นี้ก็ขาดฉันแต่ตอนเช้าอิหยังแล้วก็แล้วไปค่ะ ฉันอาหารหยังทุกไปไปค่ะ ก็ ว่าสิสั่งหมูกระทะไว้ล่ะค่ะ ก็เบิ่งให้โซลาร์เซลล์มาฮอดก่อนค่ะก็ส่งมาแล้วล่ะค่ะส่งเมื่อวานนี้ก็บ่รู้ว่าสิฮอดมื้อนี้บ่ หรือจั่งใดค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ได้เด้อค่ะเด้อเป็นสะพานบุญให้ค่ะ มา กินมาทานไปนำกันไทเรา ป้าก็ปีนี้รู้สึกว่า เข้าวัดเข้าวาค่ะ แต่ว่าบ่ไปจำดอกศีลนะ <laughs> จำบ่ได้ <laughs> จำศีลบ่ได้ ค่ะก็คือเฮ็ดไปตามกำลังเราน่ะค่ะเฮ็ดไปตามกำลังเรา เฮ็ดไปเฮ็ดบุญไปเดี๋ยวมันก็สิคืนมาหาเราเองค่ะ มื้อนั้น เลี้ยงเพล มื้อหวยออกเช้าหวยออกเลี้ยงเพลบ่ายมาก็โอ๊ยยิ้มปุ้ยปุ้ยล่ะค่ะ <laughs> ยิ้มปุ้ยปุ้ย ผู้อั่นผู้ตัดออกก็มีผู้ได้ก็มีแต่ว่าป้านี่ก็ได้ได้อยู่ค่ะได้ได้เต็มเต็มอยู่เทิง เทิงล่างเทิงบนอยู่ค่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ อืมก็เพราะว่าเราก็พยายามเอาของเราล่ะมันก็หลายโตแหน่ก็เราก็บ่ซื้อหลายค่ะซื้อพอได้ฟังค่ะ คัน เริ่ม คือสิแม่นเริ่มออกเริ่มอยากโยนแล้วเดะนี่ค่ะป้าก็เริ่มอยากโยนแล้ว อยากโยนใหญ่ๆจักหน่อยคือปีที่แล้วอยู่ปีที่แล้วก็โยนใหญ่ๆก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามา ท้ายๆมามาผ่า ผิดพลาดหมดนี่ฮ้วยใจถอยค่ะใจถอยนำหวยค่ะ โมโหโมโหว่าเสื้อผ้าช่างมัน เอาให้ผู้อื่นไปตัดน่ะค่ะ เฮ็ดแพตเทิร์นให้ผู้อื่นไปตัดมันก็เลยพลาดไปหมดค่ะ เขาก็เราสั่งไซซ์หนึ่งเขาก็ไปยึดตัดไซซ์หนึ่งให้จั่งซี้นะ สั่งว่าไซซ์ละสองตัวสองตัวหั้นเขาไปตัดไซซ์เดียวหลายอิหยังไปจั่งซี้เป็นวุ่นวายกันไปหมดแล้วค่ะ บัดนี้เราสิขยายเอามันก็ขยายบ่ได้คันตัดไซซ์น้อยแล้วมันก็ขยายไซซ์ใหญ่บ่ได้ค่ะก็เลยปวดหัววุ่นวายก็เลย เบาเบาทางหวยค่ะ แต่ว่าก็เข้าอยู่คือเก่าค่ะเข้าอยู่ก็หลุดก็หลุดบ่โดนค่ะถ้าเข้าคือเก่าค่ะ เอาไว้ให้ เอฟ ซี แนมๆเบิ่งค่ะ เข้ามาเด้อค่ะคันผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ป้านำแหน่ กดไลก์กดแชร์ให้ป้านำแหน่ สิได้เห็นคลิปต่อๆไปค่ะ ก็พยายามสิลงด้วยตัวเองนะคะ มันก็ ผู้ติดตามก็เริ่มสิมีแล้วค่ะใกล้แล้วยังยังบ่ทันผ่านค่ะชั่วโมงยังบ่ได้ชั่วโมงดูยังบ่ได้ค่ะเข้ามาเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะเด้อค่ะ เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวฝันใหม่ก็สิเว้าให้ฟังนี่เด้อค่ะเด้อค่ะ